สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มารอบดึกกันหน่อยนะฮะ ใครยังไม่นอนบ้างก็เดี๋ยวมาบันเทิงกันนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 23 แล้วนะครับ อาจจะดึกพอสมควรนะครับ ใครที่นะฮะ ง่วงแล้วก็ ฟังไปก่อนนะฮะ ฟังเพลินๆไปนิดนึงนะครับ ปล่อยกันยาวๆครับวันนี้นะครับ ยาวๆยาวๆนะฮะ หลับกันหรือยังแต่ละท่านนะฮะ ครับ รอกันไปก่อนนะ ไม่มีนำส่งเลย TikTok ไม่มีนำส่งเลย ยินดีสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ปล่อยกันยาวๆก่อนนะ วันนี้วันอังคารนะครับ ข่าวอะไรก็ไม่ค่อยเยอะนะ ไปกันยาวๆนะฮะ เดี๋ยวเรา ดูกัน อันนี้น่าจะรอเรียบร้อยนะครับ สัญญาณ1นาทีที่เรากดอยู่นะ สัญญาณ1นาที อันนี้คือ Picture Picture in Picture นะครับ สามารถทำรอยได้นะ อย่างนี้เลยนะครับ สะดวกดี ขอส่องหน่อยนะฮะ อ๋อ GU เมื่อกี้เพิ่งบินไป ขอไปส่องหน่อย GU สวยไหมนะครับ GU กดขึ้น สวยอยู่นะ แต่ว่า ทรงมันไม่ค่อย น่ากดเท่าไหร่เอาจริงๆ ต้องดูสัญญาณก่อนนะครับ สัญญาณตัวนี้ไม่มีนะ เน้นกดตามสัญญาณตัวนี้เลยนะครับ Predator 1นาทีนะครับ ก็กดเสร็จแล้วก็มาวิเคราะห์นะฮะ มาเข้าดูว่า คู่มันน่าเข้าไหมนะครับ ถ้าไม่น่าเข้าก็ไม่เข้านะครับ Predator นี้ใช้ฟรีนะครับ ตัวนี้ใช้ฟรีนะฮะ มา ตอนนี้ดึกแล้วน่าจะไม่มีใครดูแล้วมั้งเนี่ยนะฮะ ทาง ช่องทางอื่นก็เดี๋ยวรอชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปชม EJ หน่อย อ๋อ EJ สวยนะ กดทันไหมวะเนี่ย โอ้โหมันขึ้นมันกดแดงล่างวะเนี่ย <laughs> ทำไมขึ้นไปกดแดงล่างสวัสดีครับคุณกิกกี้ครับสวัสดี โอ้โห เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดลงไหมลงไหม เอ๊ะทำไมมันไม่ตรงกันเลยครับเนี่ย ไม่ตรงนะปล่อยไปก่อน E อ๋อเดี๋ยวก่อนมันคู่ไหนวะเนี่ย G E J โอเค เตรียมทบได้เลยนะฮะเตรียมทบเลย ให้มันค้างอยู่ตรงเนี้ยสวยๆนะครับ7 6 5 4 3 2ไป โอเคครับดูทรงฮะ มีโอกาสทั้งขึ้นทั้งลงแต่มีโอกาสลงมากกว่านะเดี๋ยวรอชมกัน ผมว่าอาจจะมีขึ้นไปชนตรงนี้แล้วก็เด้งลง ลงไปเลยครับลูกพ่อ ลงไปเลยครับ ตามนั้นเลย เยี่ยมปิดหวานๆครับปิดหวานๆนะครับ ปิดแบบไม่ต้องลุ้นได้ไหม โอ้โหยังต้องลุ้นอีกเหรอเนี่ย ลงไปลงไป นะครับให้ทุกท่านได้ชื่นใจกันนิดนึงนะครับ โอ้เดี๋ยวผมเตรียมกระสุนไว้ก่อน มันต้องทบก็ต้องทบนะ เดี๋ยว13 วิ มีโอกาสครับมีโอกาส เยี่ยมลงไปยาวๆลงไปยาวๆเยี่ยมมากครับ เยี่ยมมากนี้สบายๆแล้ว1เยี่ยมยอดนะครับ ยอดครับ แคปส่งก่อน มา สวยๆงามๆนะครับ ใครอยากได้อย่างนี้บ้างนะทักทายกันเข้ามานะครับใครอยากได้อย่างนี้บ้างทักทายเข้ามานะครับ เหมือนคุยอยู่คนเดียวครับตอนนี้นะครับ TikTok ไม่นำส่งเลย โอเคกดนิ้วนะครับ ใครดูช่องทางอื่นก็ นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะ ครับสัญญาณตัวนี้ใช้ฟรีนะครับสนใจก็ทักมานะครับ ทักมานะฮะโอเครอก่อนนะ ตอนนี้มันก็ดึกๆแล้วเนาะคนหลายคนจะนอนแล้วนะฮะ ก็มาเก็บสัก 1-2 ตัวนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะได้อีกไหมนะครับตอนนี้เป็นเวลา 5:29 แล้วนะครับ เดี๋ยวขอขยายนี่หน่อยตอนนี้มันก็เล็กไปเนาะ มองมันไม่เห็น มี4คู่เนาะนี่ตามนี้เลยนะครับ เราก่อนเข้าก็ต้องดูทรงนิดนึงนะครับ ว่ามันสวยไหมนะ ไม่ใช่ว่า อยากจะเข้าก็เข้าไม่เอางั้นนะ ครับ สวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะครับ ครับรอกันก่อนรอกันก่อน มีสักแท่งไหม หลักๆนะครับ ผมก็เข้าตาม ตัว EMA 25 นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ถ้ามันอยู่ใต้เส้นน่ะกดลงจะดีนะ ถ้ามันอยู่เหนือเส้นน่ะกดขึ้นจะดีนะครับ ถ้าเกิดมัน sideway ถ้าเกิดการทะลุอย่างเงี้ย โป๊ะทะลุมาแล้วมันปิดใต้เส้นนะครับ ก็จะพยายามกดลงได้นะ นะครับ เช่นกันครับ ถ้ามันทะลุปิดราคาเหนือเส้นน่ะกดขึ้นน่ะก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องดูตามมันนี้นะ ถ้ามีลูกศรมาก็จะกดนะครับ ถ้าไม่มีลูกศรก็จะไม่กดนะฮะ ยึดนะครับ ลูกศรเป็นหลักนะครับ ลูกศรใช้ฟรีนะครับ เรียกว่า Predator 1 นาทีนะครับ เป็นนักล่าเลยนะฮะ นักล่า เร็วด่วนแรงนะฮะ ควรมีติดคู่กายสำหรับ ชายทุกคนนะครับ แล้วก็หญิงสาวด้วยก็ได้นะฮะ ครับ สวยงามนะครับ ใช้ฟรีต่างหากนะครับ โอเครอต่อไปรอต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ย กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ใครดูอยู่ช่องทางไหนก็ตาม กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับ กด follow กันไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะได้มาเจอกันเรื่อยๆนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีคุณ PH นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราจัดกันไปแล้ว1ดอกนะ เราก็รอชมกันก่อนนะครับว่าจะมีอีกดอกไหมนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ไม่เป็นไรครับ เราก็รอพักไปก่อนนะ กดตามสัญญาณนะครับ เดี๋ยวก่อนดิ EG ขอส่อง EG หน่อยนะครับ EG อ๋อ EG มันปิดไปนี่ EG ปิดแล้ว โอ้ยเซ็ง EG ปิดแล้วนะ กดไม่ได้นะ กดไม่ได้นะครับ เสียดายนะครับ รอกันต่อไปนะครับเราจะรอคู่ที่มี volume สวยๆนะเราก็กดกันนะครับ ถ้า volume ไม่เยอะเราก็จะไม่กดนะ อันนี้เรียกว่า Predator นะครับ สัญญาณ1นาทีใช้ฟรีนะครับ ทักทายดูหน้าโปรไฟล์ได้นะครับ ใช้ฟรีนะฮะตัวนี้ ใช้จับปลานะครับ เป็นเครื่องมือหากินจับปลานะฮะ ฟรีๆเลยนะครับ ใช้คู่ indicator อย่างเงี้ย work นะครับ ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้นะฮะ ผมใช้อยู่มันจะมี2ตัวนะครับก็คือตัว EMA 25 ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว Parabolic SAR ข้างบนนะ EMA 25 ก็เซตง่ายๆเลยครับไปที่ตัวชี้วัดนะแล้วก็ไปที่ moving average นะครับตรงนี้นะไปที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับกดตรงนี้เลย นะแล้วตรงนี้นะฮะกด 25 แล้วก็เสียบ EMA นะครับ เสียบ EMA อย่างนี้นะฮะ25 อย่างนี้นะ แล้วก็เลือกใช้เลยครับเสร็จเรียบร้อยนะครับง่ายๆเลยปิดไปนะครับ ส่วน Parabolic SAR นะครับกดที่เดิมครับตัวชี้วัด นะฮะ moving average นะครับ ไม่ต้อง moving average ก็ได้พิมพ์เลยครับ para นะครับอย่างนี้นะฮะ แล้วกดอันนี้นะครับ Parabolic SAR นะครับ เสร็จแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ เลือกใช้เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วได้2อย่างนะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังดีกว่าว่า2อย่างนั้นมันใช้ประโยชน์อะไรนะ Parabolic SAR คือไว้ดูเทรนด์นะฮะถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ยเม็ดอยู่ข้างบนเนี่ยเทรนด์มันจะลงครับ แต่ถ้ามันเม็ดอยู่ข้างล่างเทรนด์มันจะขึ้นครับแค่นี้เองครับง่ายๆเลย นะครับเอาไว้เป็นตัวเลือกถ้าลูกศรให้กดลงแล้วเม็ดอยู่ข้างบนด้วยนะก็เปอร์เซ็นต์นะฮะ win สูงมากนะครับ และได้ EMA 25เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เอาไว้ดูเทรนด์เช่นกันนะครับตามที่บอกนะฮะ ถ้ามันอยู่ใต้เส้นเนี่ยนะครับ แล้วลูกศรชี้ลงอ่ะ โอกาส win เยอะ นะครับถ้ามันอยู่เหนือเส้นน่ะแล้วลูกศรชี้ขึ้นน่ะ ก็โอกาส win เยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันทะลุนะฮะ มันทะลุ อย่างอันไหนดีนะอันไหนดีนะอย่างอันนี้ นะครับมันทะลุนะฮะ ทะลุแล้วปิดเหนือเส้นเนี่ยนะครับ แล้วแท่งเนี้ยส่วนใหญ่จะ win นะลูกศรชี้แท่งเนี้ย พยากรณ์แท่งนี้ใช่ไหมพอชี้แท่งนี้ปุ๊บแท่งนี้ win ก็คือ win และเส้นเอเม็ดเนี่ยย้ายอยู่ข้างล่างด้วยนะครับก็จะบ่งบอกว่าเทรนด์มันจะขึ้นนะ แล้วก็ win ไปอาจจะขึ้นแค่แท่งเดียวก็ได้แล้วมันก็ลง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 มาอย่างนี้นะ แล้วเม็ดมันก็เลยอยู่ย้ายมาข้างบนนะแต่มันก็พยายามจะ sideway อยู่ช่วงนี้แหละนะเม็ดมันก็เลยย้ายมานะครับช่วงนี้ นะครับต้องหาจังหวะเข้าแบบนี้นะฮะ จะทำให้เราสามารถ TP ได้นะครับ สัญญาณตัวนี้ใช้ฟรีนะครับใครดูช่องทางไหนก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทาง TikTok จะขอไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการประเดิมนะฮะอันนี้บัญชีใหม่ โอเคเดี๋ยวจะปิวนะTikTok ไปก่อนนะสวัสดีครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจบทาง TikTok แล้วนะฮะ ตอนนี้เข้าสู่ YouTube นะครับ ใครดู YouTube อยู่ก็ ดูกันต่อนะฮะ เราจะดูว่ามีคู่ไหนน่าเข้าบ้าง เดี๋ยวผมขอปรับให้มันเหมือนเดิมดีกว่า ปิดไอ้นี่ไปก่อน ตามนี้ดูง่ายกว่านะ ดู YouTube ตรงนี้ง่ายกว่า สัญญาณ Predator ตัวนี้ผมก็ นะฮะใช้เป็นหลักเลยนะครับ ใช้เทรดง่ายมาก รวดเร็วทันใจนะ รอจังหวะฮะ รอจังหวะสวยๆแล้วค่อยกดนะ ถ้าไม่สวยจริงไม่ต้องรีบครับ เราก็ไม่กดนะครับ ปล่อยผ่านไป ตอนนี้สัญญาณนิ่งๆเลยนะครับ เพราะว่าดึกแล้วไง บางที volume ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ดู GU หน่อยดีกว่านะครับ อ๋อ GU ไม่ทะลุ ถ้า GU ทะลุเส้นเนี่ย ค่อยน่ากดนะ ตอนนี้ volume ไม่ค่อยมีก็ยังไม่อยากกดนะ ไม่ work นะ ไม่ work รอดูว่ามันจะทะลุหรือเปล่า แต่ถ้ามันทะลุแล้วมันลงอย่างนี้ก็ โอ้โห ทบ3ไม้เหมือนกันนะ อันนี้ 1 2 3 เลยนะฮะ ก็มา win แท่งนี้ ระบบของเราคือเราเทรด3ไม้นะครับ ถ้ามัน win ก็คือ win ถ้าไม่ win ก็คือ ต้องปล่อย loss นะครับ GU นะฮะ GU จะขึ้นไปไหม GU จะขึ้นถึงข้างบนไหม ใส่เงินให้เรียบร้อย ใส่เวลา1นาที รอดูว่าจะทะลุไหม แรงไหม แรงไม่พอ แรงไม่พอแล้วครับ เหลือ7 5 4 3 2เรียบร้อย ไปแล้วนะ ไปแล้ว โอเค ดู G E E U ทะลุ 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 ทะลุอย่างนี้สวยเลย ทะลุอย่างนี้สวยเลยนะฮะ EU EU ทะลุแน่EU แท่งนี้สวยนะ เตรียมกดนะ ใส่500เตรียมกดแท่งนี้เลยนะครับ EU นะฮะ ใคร EU อยู่นะ YouTube delay 20 วินะฮะ ถ้าดูอยู่นะ ของคุณอาจจะกดก่อนก็ได้นะ ตอนนี้เหลืออีก 27 16 25 นะครับ ดูกับนาฬิกาตัวเองด้วยนะ EU ขอให้ปิด EU สวยๆนะครับ ขึ้นพอประมาณพอแล้วขึ้นเยอะไปเดี๋ยวไปติดแนวต้านเดี๋ยวก็เด้งลงอีกนะฮะ ต้องมาทบไม้2อีกนะฮะ EU นะครับ เหลืออีก9วินาทีครับ เตรียมตัวครับ ปรับเวลาให้เรียบร้อย 1 นาทีนะฮะ ดูทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ แท่งเทียน 3 2 1 ไป โอเค ผมกดราคาเปิดเลยนะฮะ รอดูครับ รอดู มันกระโดดอะแล้วมันก็ จะย่อไหมมันย่อลงมาแล้วนะใครกดไม่ทันนะก็กดได้นะตอนนี้ราคาเสมอแล้ว โอเค รอดู เวียงเวียงกันนะเนี่ยเวียงเวียงเหมือนกัน โอเคนะครับ ขึ้นไปเลยลูกพ่อขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ เหลือ28 วิ โอ้แต่จะทบนะ ตั้งไม้ใหม่ ไม้ทบไม้ทบ เอา parabolic SAR อยู่ข้างล่างแล้วอย่างน้อยผมว่าต้องน่าจะมีเด้งไม้เนี่ย กด new ไว้ก่อนเลย ไม่ต้อง new แล้วอย่างเงี้ย win แน่แล้ว7 6 5 4 3 2 1โอ้เยี่ยมสุดยอดนะครับสวยงาม แคปส่งแคปส่ง ใครเทรดกับผมบ้างเนี่ยนะฮะ win ครับส่งไป โอเคนะครับได้2ไม้แล้วสำหรับไลฟ์นี้นะฮะเทคนิคง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ทะลุเส้นแล้วกดตามนะครับมีลูกศรนะครับสุดยอด ส่วนถ้าเรามาดู GU ตะเกียมันเกิดก่อนใช่ไหม แท่งนี้มัน win ไม่ใช่เดี๋ยวอะไรนะ GU ใช่ไหม อ๋อ OTC นี่หว่านี่ GU แท่งนี้ มันทะลุไปก่อนนะ แต่สัญญาณ EU มันเพิ่งให้กดแท่งนี้นะครับเป็นการ confirm นะแต่ถ้าเรากดแท่งนี้ของ GU มันก็ win เหมือนกันเพราะมันเป็นทรงเดียวกันเลยนะครับ ทรงเดียวกันเลย นี่ GU EU นะ แล้วก็เริ่มแดงเหมือนกันด้วยนะ โอเคเทคนิคง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับสัญญาณใช้ฟรีสนใจกดสแกน QR Code ตรงหน้าจอด้านขวานี้ได้เลยนะเดี๋ยวก็ไปเจอในกลุ่มขอใช้สัญญาณฟรีนะเดี๋ยวทักมาเลยนะครับของฟรีมีแน่นอนของดีก็เช่นกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้สั้นๆนะฮะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้ากดติดตามไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And